การแต่งตั้งนายภูมิธรรมเวชยชัย หรืออดีตสหายใหญ่แห่งพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ เป็นรัฐมนตรีสายล่อฟ้านะครับ ที่เป็นการเหิมเกิมท้าทายทหารเป็นอย่างยิ่งนะครับ เราต้องไม่ลืมว่าสงครามการต่อสู้ระหว่างผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์กับรัฐบาลไทย ซึ่งเกิดขึ้นปี สองพันห้าร้อยแปด จนถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นเวลาถึง สิบแปด ปีนะครับ ได้สร้างบาดแผลรอยใหญ่ให้กับสังคมไทยให้กับทหารไทยเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่ามีทหารไทยและพลเรือนนะครับ เสียชีวิตมากกว่าหมื่นรายนะครับ แล้วก็บาดเจ็บอีกหลายหมื่นรายนะครับ ได้สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างร้ายแรงนะครับ สร้างความขัดแย้งแตกแยกในหมู่ประชาชนคนไทยนะครับ และที่สำคัญนะครับ คือการสุ่มเสี่ยงที่จะเสียเอกราชอธิปไตยของประเทศเป็นอย่างยิ่งนะครับ การที่รัฐบาลของนางสาวแพทองธารกระทำอย่างนี้นะครับ เป็นความเหิมเกิม ท้าทาย กองทัพเป็นอย่างยิ่งนะครับ อย่างที่ไม่มีนักการเมืองคนใดกล้ากระทำมาก่อนนะครับ วันนี้นะครับสิ่งที่กระทำเปรียบเสมือนการตบหน้าผบ.เหล่าทัพทั้งสามเหล่าทัพอย่างแรงเลยทีเดียวครับ